YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาชี้เป้ารถบ้านแท้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ Nissan sunny neo นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เป็นรถบ้านแท้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้ค่ะทุกท่าน รถสภาพสวยนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง สี่ บานค่ะ ภายในเรียบหรูดูดีนะคะ ตัดลายไม้สวยงามตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power ค่ะ กุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ แอร์เย็น เพลงเพราะช่วงล่างแน่นค่ะทุกท่าน มีบริการส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปี หกหก เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้นะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะ สภาพภายนอกและภายในสมบูรณ์มากๆค่ะทุกท่าน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้ลดได้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่ สำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถ ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ โทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ